รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับผมโรเซฟทวีจิต กับรายการบาฮาซาอินโดนีเซีย รายการที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นภาษาประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอบทสนทนาเกี่ยวกับการสอบถามถึงสถานที่ตั้งของสถานเอกอัครราชทูตอินโดนีเซียประจำประเทศไทยกันนะครับ มาดูประโยคตัวอย่างกันเลยครับ Permisi Bu, apa Bu orang Indonesia? ต่อไปช้าๆนะครับ Permisi Bu, apa Bu orang Indonesia? มีความหมายว่า ขอโทษครับ คุณเป็นคนอินโดนีเซียหรือเปล่าครับ ประโยคต่อไปนะครับ Bukan, saya bukan orang Indonesia. Saya orang Thai. Tetapi saya bisa berbicara dalam bahasa Indonesia. ต่อไปช้าๆนะครับ Bukan, saya bukan orang Indonesia. Saya orang Thai. Tetapi saya bisa berbicara dalam bahasa Indonesia. อีกครั้งนะครับ Bukan, saya bukan orang Indonesia. Saya orang Thai. Tetapi saya bisa berbicara dalam bahasa Indonesia. ความหมายนะครับ ไม่ใช่ ผมไม่ใช่คนอินโดนีเซีย ผมเป็นคนไทย แต่ผมสามารถพูดภาษาอินโดนีเซียได้ครับ ประโยคต่อไปครับ Oh, bagus sekali. Saya ingin mengetahui di mana kedutaan besar Indonesia di Bangkok. ต่อไปช้าๆนะครับ Oh, bagus sekali. Saya ingin mengetahui di mana kedutaan besar Indonesia di Bangkok. อีกครั้งครับ Oh, bagus sekali. Saya ingin mengetahui di mana kedutaan besar Indonesia di Bangkok. ความหมายนะครับ โอ้ ดีมาก ฉันต้องการทราบว่าสถานเอกอัครราชทูตอินโดนีเซียประจำกรุงเทพมหานครอยู่ที่ไหน ประโยคต่อไปนะครับ Saya tahu Kedutaan Besar Indonesia terletak di Jalan Phetchaburi dekat dengan Pasar Petunam ต่อไปช้าๆนะครับ Saya tahu Kedutaan Besar Indonesia terletak di Jalan Phetchaburi dekat dengan Pasar Pratunam อีกครั้งนะครับ Saya tahu Kedutaan Besar Indonesia terletak di Jalan Phetchaburi dekat dengan Pasar Petunam มีความหมายว่า ทราบครับหรือทราบค่ะก็ได้นะครับ สถานเอกอัครราชทูตอินโดนีเซียประจำกรุงเทพมหานคร หรือประจำประเทศไทยตั้งอยู่ที่ถนนเพชรบุรี อยู่ใกล้กับตลาดประตูน้ำ ประโยคต่อไปครับ Pasar yang banyak menjual pakaian bukan? ต่อไปช้าๆนะครับ Pasar yang banyak menjual pakaian bukan? อีกครั้งนะครับ Pasar yang banyak menjual pakaian bukan? มีความหมายว่า ตลาดที่มีการจำหน่ายเสื้อผ้าเป็นจำนวนมากใช่หรือไม่ ประโยคต่อไปนะครับ Ya, betul, Pak. ช้าๆนะครับ Ya, betul, Pak. Ya, betul, Pak นะครับ มีความหมายว่า ใช่ ถูกต้องแล้ว ต่อไปเรามาดูความหมายของคำศัพท์แต่ละคำกันครับ คำศัพท์แรกนะครับ permisi permisi มีความหมายว่าขอโทษนะครับ คำต่อไปครับ bu bu หรือคำเต็มคือ ibu ibu คำนี้แปลว่าคุณ หรือคุณผู้หญิงก็ได้ครับ คำต่อไปครับ orang Indonesia orang Indonesia อันนี้จะมีความหมายว่าคนอินโดนีเซีย หรือชาวอินโดนีเซียก็ได้ครับ คำต่อไปครับ bukan bukan คำนี้แปลว่าไม่ใช่ครับ เป็นการปฏิเสธคำนามนะครับ คำต่อไปครับ saya saya คำนี้มีความหมายว่าผม มีความหมายว่าฉันก็ได้นะครับ แทนตัวผู้พูดนั่นเอง คำต่อไปครับ orang Thai orang Thai อันนี้ก็จะมีความหมายว่าเป็นคนไทยหรือเป็นชาวไทยนั่นเองครับ คำต่อไปครับ tetapi tetapi คำนี้แปลว่าแต่นะครับ คำต่อไปครับ berbicara berbicara คำนี้รากศัพท์คือคำว่า bicara bicara นะครับ ไม่ว่าจะเจอในรูปใดนะครับ ความหมายคือแปลว่าพูดหรือสนทนาก็ได้ครับ คำต่อไปนะครับ bahasa Indonesia bahasa Indonesia คำนี้เป็นคำผสมนะครับ ระหว่างคำว่า bahasa กับคำว่าอินโดนีเซีย มีความหมายว่าภาษาอินโดนีเซีย หรือภาษาของชาวอินโดนีเซียนั่นเองครับ คำต่อไปนะครับ bagus bagus คำนี้แปลว่าดีครับ ไว้ชื่นชมนะครับ คำต่อไปนะครับ sekali sekali คำนี้แปลว่าอย่างยิ่งหรืออย่างมากก็ได้ครับ คำต่อไปครับ ingin Ingin คำนี้แปลว่าอยากจะหรือแปลว่าต้องการที่จะก็ได้ครับคำต่อไปนะครับ mengetahui mengetahui นะครับซึ่งรากศัพท์ของคำนี้คือคำว่า tahu tahu นะครับซึ่งแปลว่ารู้ฉะนั้น mengetahui หรือรากศัพท์ tahu คำนี้มีความหมายเหมือนกันครับคือแปลว่ารู้หรือรับรู้ครับคำต่อไปนะครับ di mana di mana คำนี้เป็นคำถามนะครับแปลว่าที่ไหนไว้ถามถึงสถานที่ครับคำต่อไปครับ Kedutaan Besar Indonesia Kedutaan Besar Indonesia ความนี้จะมีความหมายว่าสถานเอกอัครราชทูตอินโดนีเซียครับคำต่อไปนะครับ di Bangkok di Bangkok นะครับคำนี้แปลว่าที่กรุงเทพนะครับที่กรุงเทพแต่ถ้าในความหมายของสถานทูตเราจะมีความหมายว่าประจำกรุงเทพมหานครนะครับคำต่อไปนะครับ terletak terletak คำนี้มีความหมายว่าตั้งหรือตั้งอยู่นะครับคำต่อไปนะครับ jalan jalan คำนี้แปลว่าถนนครับ คำต่อไปครับ dekat dekat คำนี้มีความหมายว่าใกล้หรือใกล้กับนะครับคำต่อไปครับ pasar pasar คำนี้มีความหมายว่าตลาดครับคำต่อไปครับ yang yang แปลว่าที่ ซึ่งนะครับจากประโยคตัวอย่างจะมีความหมายว่าตลาดที่นะครับคำต่อไปครับ menjual menjual นะครับคำนี้แปลว่าขายหรือแปลว่าจำหน่ายก็ได้ครับคำต่อไปครับ pakaian pakaian คำนี้แปลว่าเสื้อผ้าหรือชุดก็ได้ครับคำต่อไปครับ bukan bukan คำนี้แปลว่าไม่ใช่นะครับแต่ถ้าใช้เสียงสูงนะครับจากประโยคตัวอย่าง bukan bukan เป็นลักษณะของการตั้งคำถามนะครับจึงมีความหมายว่าใช่หรือไม่คำต่อไปนะครับ betul betul คำนี้แปลว่าถูกต้องครับ ต่อไปนะครับเราไปติดตามชมละครของเรากันครับ
Permisi Bu, apa Ibu orang Indonesia?
Bukan, saya bukan orang Indonesia, saya orang Thai. Tetapi saya bisa berbicara bahasa Indonesia.
Oh, bagus sekali. Saya ingin mengetahui di mana kedutaan besar Indonesia di Bangkok.
Saya tahu, Kedutaan Besar Indonesia terletak di Jalan Phetchaburi, dekat dengan Pasar Pratunam.
Pasar yang banyak menjual pakaian, bukan?
Ya, betul, Pak.
เป็นไงบ้างครับจากละครของเราวันนี้ประโยคไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับแต่ต้องฝึกฝนนะครับถ้าวันนี้ยังฝึกฝนกันไม่ทันคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะครับทาง www.etvthai.tv นะครับ อย่าลืมนะครับรายการบาฮาซาอินโดนีเซียออกอากาศเป็นประจำนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการหรือ ETV นะครับ สำหรับวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ